เออเดี๋ยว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 
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เมื่อกี้บอกว่าตัวใดเก่ง เมื่อกี้บอกว่า มีพาไพ่ โค เดท อันนี้คือเอา เอาพาไพ่มาเล่นโซ่แล้วหนึ่ง
ได้เล่นเป็นคนที่สอง มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
คน คน ในแอปแปลภาษาแล้วหนึ่ง ผู้ใด ผู้ใดเล่น
สิบสอง
ผู้ใดผู้ใดเล่นพาไพ่มานี่แล้วหนึ่ง
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วพี่นัทคนรวยของเราไปใส่ละบัด
สร้างแลนด์มาร์ค สอง
โอ้ สู้กับหยังบุบัด อันนี้ สู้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 นี่พี่อันคือให้สู้
แปด
ให้สู้กับตัวไหนน่ะ ให้สู้กับตัวไหนแล้วบัดเนี้ย
สอง สร้างแลนด์มาร์ค
ใครเล่นพระอภัยมณีแล้วหนึ่ง
ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด
สู้กับตัว เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวปิดตัวเองก่อน เดี๋ยวเอาตัวเองไปเก็บก่อน
สิบ สร้างแลนด์มาร์ค ห้า
โอ้ยอย่าเดินมาไกลหลาย สภาพ
ใช้การ์ดป้องกันนะ
โอ
ใช้การ์ดป้องกัน
้
ไม่นะ
มีคนมาตอบให้แล้วหนึ่ง ให้คนอื่นเล่นบ้าง
สี่
อุ๊ย อุ๊ย ทุกคน <laughs> ทุกคนให้เรา ให้เราอยู่ถึงอันดับที่สองหน่อย เราอยากได้ดอกกุหลาบสิบดอก
สอง สร้างแลนด์มาร์ค
อุ๊ย คือสิบ่ได้แล้วคือ อันนี้คือ น่าจะไม่ได้แล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> น่าจะบ่ได้ดอกสิบดอกนี่คือ
สี่
ขอดอกหนึ่ง <laughs> เดี๋ยว พี่เทียน
สิบสอง
อยากรู้ว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
หกขวบ เอาตังค์ที่ไหนมาเติม
ตาฉันแล้ว เก้า
สายเป้แล้วหนึ่ง เดี๋ยวจะไปปิดเจ้าของก่อนบัดนี้ โอ้ สภาพ
ไม่นะ ดวงไม่ดีเลยวันเนี้ย
โอ้
Double สอง สร้างแลนด์มาร์ค
โอ๊ย เว้าไปทั่วดอก
ห้า
ไปเก็บมาจากพื้น ใคร ใครจะเอาทิ้งแล้วหนึ่ง
สร้างแลนด์มาร์ค
มีคนเอาทิ้งด้วยเหรอ
Double สอง
ตำแหน่งนี้ไม่ได้ได้มาง่ายๆพี่อั๋น มีพี่ มีพี่
สร้างแลนด์มาร์ค
ใครเอาทิ้งก่อน
Double สิบ เก้า
นี่อยากรู้ว่าผู้ใดเล่นพระอภัยมณีเนี่ย พี่เป้ สวัสดีจ้าสวัสดี
สร้างแลนด์มาร์ค
สวัสดีพี่เป้
เจ็ด
เออ
แบดโรบอท
สวัสดี พี่ เออ ซื้อว่าหยังเนาะบัด
Double สอง
พี่พายุพี่ณัฐพงษ์
สร้างแลนด์มาร์ค
เจ้าต้องเจอคนชื่อญี่ปุ่นเมื่อวาน อ้าว พี่พิมพ์ พี่พิมพ์ไหมล่ะ
สิบเอ็ด
อืม เขา เขาชื่อว่าหยังเนาะ เขาชื่อว่าหยังล่ะ เขาไม่บอกชื่อ แต่ว่า เล่นด้วยคนครับ
Double สอง
ได้เลยครับ พี่พายุ ตำแหน่งของเจ้าสิเลื่อนเลย <laughs> เดี๋ยว เลื่อนไปไส อุ๊ย อันนี้เว้าได้ดีมากเลยผมเห็นคนทิ้งขยะไม่เป็นที่
หก
ผมเลยเก็บเอาไปขาย พอได้ตังค์มาใช้ต่อ <laughs> อุ๊ย ปรบมือเลย
ห้า
คุณทานตะวัน คุณ คุณพีมไซเขามี
สร้างแลนด์มาร์ค
คนคุยคนใหม่แล้วนะ เขามีคนคุยคนใหม่แล้วหนึ่ง คุณทานตะวัน ตำแหน่งตลก ใครคือผู้โชคร้ายคนนั้น นะ พี่อั๋น พี่อั๋น พี่อั๋นข้างบน
Double สี่
พี่ พี่พายุรอแป๊บ <laughs> เราว่า เราว่าสองคนนี้คือต้องรู้จักกันแท้แน่นอน ใช่ไหม คุณทีมกับคุณทานตะวัน
เก้า
อย่าว่านั่งอยู่ข้างๆกันดอก
เก้า สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่รู้จักนะ ไม่อยากรู้จักวาซาน เว้าแล้วก็ไป จักตะวันคนไส คนไส คนไสน้อบัดนี้ ถามมื้อวานยังบ่บอกเลยคนไส สู้ๆทุกคน
สี่
อยู่ไสก็คนตัว
เสี่ยงดวง
โอ้ แต่ละคน สวัสดีมิเกล
ห้า
ตอบดีปรบมือตั่ว อันนี้คือคู่ปรับเข้ามาละ ให้เขาคุยกันไปสองคน อ่า พี่อั๋นเข้าไปคุยกับเขาแล้วหนึ่ง
เก้า ได้ยึดพื้นที่สร้างแลนด์มาร์ค
ขอขำขำ ขอขำอยู่ตรงนี้
เจ็ด สร้างแลนด์มาร์ค
ขอให้ กรามไม่ค้างเหมือนเมื่อวาน ตอนนี้เราจะชื่อว่าบุฟเฟ่ บุฟเฟ่จะอาละวาดเขาบอกสองคนสามคนเนี่ย <laughs> <laughs>
Double สี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
อันนี้คิดชื่อเพลงหนึ่งออกเลย ชื่อว่าอะไรนะ ที่ที่มันร้องว่า อะไรนะ <chuckles> โอ้ยบ่อยากเว้าเลย
สี่
ตอนนี้ขอเสนอตอนว่า เอา
เกือบชนะ